ก่อนเริ่มคลิปมีเสียงแทรกนิดหน่อย ถ้าทุกคนไม่ติดใจอะไรขอให้ขอให้ดูให้สนุกนะครับผม สวัสดีครับผมราชาทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำตามคนในอันนี้นะครับผม สอนทำหมัดซุปเปอร์ทางด้านขวา โอเคนะครับ วิธีทำหมัดซุปเปอร์นะครับ ทุกหมัดต้องเป็นสามร้อย mastery เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ขาดำ ขาดำ ขาดำต้อง ขาดำ ขาดำต้องเกิน เอ้ย ไม่ใช่สิ สามร้อยนะครับ สามร้อย อันนี้ต้องสามร้อยด้วย อันนี้ก็ต้องสามร้อยด้วยนะครับ สามร้อยด้วย อันนี้ก็ด้วย ต้องสามร้อยเหมือนกัน นี่สามร้อยเหมือนกันต้องสามร้อยนะครับผม พอสามพอเมื่อทุกคนฟาร์มถึงสามร้อยแล้วนะครับผม ให้ทุกคนไปเกาะนั้นนะครับ ตรงข้างหน้านั่นนะเห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ให้ทุกคนกระโดดไปหรือใช้อะไรไปก็ได้ครับ บินไปหรืออะไรก็ได้ ไปเกาะนั้นนะครับผม เดี๋ยวเขาตัดให้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เมื่อมาถึงแล้ว ให้ดูตรงนี้เป็นจุดเด่นนะครับผมแต่ตรงนี้รับ quest ใช่ไหมอย่าอยู่ตรงนี้นะครับ ไปฝั่งนู้น พอทุกคนมาฝั่งนี้นะครับเนี่ยแป๊บหนึ่งครั้งครับ พอทุกคนมาฝั่งนี้นะครับ ให้ทุกคนวิ่งไปตรงนั้นนะครับผม วิ่งลงไป ตรงนี้ครับ เห็นตรงปราสาทนะครับ ลงไปปึ๊บ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะครับ เนี่ยปึ๊บ ลงไปปึ๊บ แต่เป็นทางนี้นะครับ ก็ให้เข้ามา มีกล่องซ่อนอย่างนี้ด้วย แล้วก็มาคุยกับตรงตัวนี้นะครับ เมื่อทุกคนมีหมัดครบสามร้อยทุกหมัดแล้วนะครับผม คุยกับมันปุ๊บ มันบอกว่าคุณจะเรียนหมัดซุปเปอร์ไหมในราคาสามล้านนะครับ ไม่มีเงินม่วงนะ เดี๋ยวผมจะอันนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยมันต่อยรัวมาก เดี๋ยวไปรีวิว skill ให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวจะอันนี้ให้ดูนะครับท่าแรกเป็นการพุ่งแล้วก็เมื่อโดนศัตรูจะต่อยจะต่อยรัวๆครับดูนะ นี่ครับ ท่าสองคือการคือการอันนี้ครับ เป็นการสร้างวงแหวนวงกลมใหญ่ๆ แล้วก็พอปล่อยปุ๊บมันก็จะกลายเป็นระเบิด เป็นวงกว้างนะครับผม ถ้าถ้าสามนะครับ เป็นการพุ่งชน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม
Make a thing another feel. We sure won't take too long. I'm done just sing this song so.